อะค่ะพูดอะไรนะคะ บอกเลยว่าอย่าไปเชื่อนะคะ ผู้ชายเนี่ยเขาห้าร้อยเล่มเกวียนนะคะเขาไม่ได้ร้อยเล่มเกวียนผู้หญิงนะห้าร้อยเล่มเกวียนคุณไม่มีทางทันเขาเลยนะคะ แต่ทำไมวันนี้เราถึงทำแกล้งว่าเราเชื่อ เพราะเขายังมีประโยชน์กับเราอยู่นะหนึ่งประโยชน์ในการเลี้ยงดูเราสองนะคะเป็นประโยชน์ในการเลี้ยงดูร่างกายเราถูกปะถ้าเรามีความต้องการเราจะไปต้องการกับใครล่ะคะ ผู้ชาย ไม่ไม่ใช่นะคะ ผู้ชายทุกคนที่จะต้องมามีอะไรกับเรา เพราะเราเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ บางคนบอกว่า ไม่มีก็ซื้อกินเออนะคะ ถ้าขนาดต้องซื้อกินครูก็ขอแบบเอาเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือไปให้ลูกดีกว่าเนาะเออนะคะครูก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่นะคะอันนี้บอกเลยว่าการที่เรารักษาผู้ชายสักคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นเขายังมีประโยชน์กับเรา ไม่ใช่เราไม่รู้ ไม่ใช่เราไม่เห็นหรือเราไม่รู้สึกนะคะ เรารู้สึกหมดเลย แต่เรานึกถึงผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักนะคะ ใครที่รักตัวเองก็จะคิดแบบนี้นะคะ เมื่อไรที่เราคิดถึงประโยชน์ตัวเราเอง เราจะพร้อมให้อภัยนะคะ กับผู้ชายคนนั้นนะคะ เพราะอะไรคะก็เขายังมีประโยชน์กับเราไงคะนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาหมดประโยชน์กับเรานะคะ สังเกตไหมคะ ผู้หญิงจะให้อภัยไม่ได้เลย เพราะอะไร มันหมดประโยชน์แล้วนะคะ เออ ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่จ่าย ค่าลูกก็ไม่จ่าย เอาก็ไม่เอานะคะทำอะไรก็ไม่ทำสักอย่าง เออ น่ะ ตัดออกจากชีวิตไปเลยนะคะ เพราะไร้ซึ่งประโยชน์นะคะจำไว้นะคะ ผู้หญิงไม่ได้โง่นะคะ แต่เขาเห็นคุณยังมีประโยชน์อยู่ ผู้ชายอย่าคิดว่าหลอกผู้หญิงได้นะคะ ผู้หญิงนี่เซนส์ดีนะคะ แล้วผู้หญิงนี่เซนส์แรงนะคะ จะบอกเลยว่าถ้าผู้หญิงคิดอะไร อันนั้นใช่แน่นอนนะคะ อันนี้บอกเลยว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ผู้หญิงหลาย ๆ คนที่ครูบอกว่า วันนี้ผู้ชายคนนี้ยังมีประโยชน์กับเธอไหม ถ้ามีประโยชน์เธออดทนได้ไหม ถ้าอดทนไม่ได้ครูก็ให้ไปป้ายหน้า แต่ถ้าอดทนได้อยู่ป้ายนี้ละกันเพื่อลูก ถูกไหมคะ เพราะอะไรคะ เด็กเล็กเขาต้องการพ่อ เราจะไปให้พ่อเขาไม่อยู่กับเขาเป็นไปไม่ได้นะคะ เด็กเล็กต้องการแม่นะคะ เราจะบอกว่าไม่ให้แม่เขาอยู่กับเขาเป็นไปไม่ได้นะคะ หัวใจลูกอะค่ะ มันเป็นหัวใจเล็กอ่อนแอนะคะ ซึ่งวันนี้ถ้าคุณอะทำร้ายหัวใจเขานะคะ เขาจะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มี mindset ที่อ่อนแอมากๆนะคะ อะไรนิดหน่อยกระทบใจเขาก็แทบตาย อันนี้ครูบอกเลยว่าถ้าคุณทำแบบให้เขาเข้มแข็งเหมือนปณิมิตอะคือฐานของ mindset มันต้องกว้างอะแล้วมันก็เข้มแข็งนะคะทำให้เขาอะค่ะเจอเหตุการณ์ใดๆในโลกใบนี้เขาจะไม่ยอมแพ้แล้วก็ไม่อ่อนแอนะคะ อันนี้ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าก่อนตัดสินใจอะไรแล้วแต่นะคะ ให้คิดให้ดีๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ สติสำคัญนะคะ มีสติไว้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีสติครูแนะนำให้นั่งสมาธินะคะ <laughs> นะคะครูบอกก่อนว่าครูเป็นคนมีสตินะครูไม่ต้องนั่งสมาธินะคะแต่ครูบอกนักเรียนครูว่า ไปชั้นอนุบาลกันก่อนนะลูกนะ ไปนั่งสมาธิสวดมนต์ก่อน เพราะการสวดมนต์คือการล้างนะคะ ความคิดลบๆออกจากร่างกายนะคะ เมื่อไหร่ที่เราล้างเองไม่ได้นะคะ เราก็ใช้บทสวดนะคะ ให้เรียกว่าบุญบารมีของพระพุทธองค์เนาะช่วยล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายเรานะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ